ร้อยตำรวจเอกมโนทิพย์เวชรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุงได้รับแจ้งมีเหตุคนถูกอาวุธมีดแทงเสียชีวิต ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่า2ชั้นค่ะ ผู้บาดเจ็บนั้นคือนายอนุวัฒน์รัชวงศ์อายุ 26 ปี ถูกอาวุธมีดแทงใต้ราวนม เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจยื้อชีวิต แต่ผู้บาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยมีนางสาวนุชธิดาสมบัติวงศ์อายุ 28 ปี แฟนสาวนั่งพนมมือ ร้องไห้ ในที่เกิดเหตุพบมีดทำครัวยาว 20 เซนติเมตร เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามนางสาวนุชธิดาบอกว่าทะเลาะกัน หากไม่ไหวก็เลิกกันไป แต่ฝ่ายชายไม่พอใจจึงมีปากเสียง ตนเองก็เลยวิ่งเข้าไปหยิบมีดในครัวแล้วไปที่ชั้น2ผู้ตายวิ่งตามมาจากนั้นผลักประตูเข้าไปพยายามพูดแล้วว่าอย่าทำร้าย แต่แฟนหนุ่มไม่ยอมฟังนะคะ ก็ปรี่เข้ามาทำร้ายตนเองถือมีดอยู่ในมือจึงจ้วงแทง เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกมโนชได้ให้ทีมเจ้าหน้าที่ชุดสืบตรวจสอบโดยละเอียดนะคะ พบคราบเลือดพบร่องรอย มาจนถึงจุดที่นายอนุวัฒน์เสียชีวิตค่ะ ขณะนี้ได้เคลื่อนย้ายศพส่งยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง ก่อนจะให้ญาติติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
เขาได้เล่าอะไรให้ฟังไหมทะเลาะเรื่องอะไร
ก็ไม่ได้เล่า
เพราะว่าขับรถมาคนละคัน พอทีนี้เขา ก็บอกว่าขอนั่งคุยได้ไหมหนูก็เลยบอกว่า ถ้าสมมติว่าเราไปกันไม่รอดจริงๆเราไปกันไม่ไหวจริงๆ เราก็แค่เลิกกันไปก็แค่นั้น เราก็แค่เลิกกันไปก็แค่นั้นพอทีนี้เหมือนเขาไม่พอใจว่าใช่สิมึงจะกลับไปหาผัวเก่ามึงนี่มึงใช่สิเขาส่งเสียเลี้ยงดูมึงเขาส่งเสียให้ลูกมึงนี่
แล้วหนูวิ่งหนีไปชั้นสอง
อ่า
ไม่เชื่อไปดูก็ได้หรอกหนูวิ่งหนีไปชั้นสองแล้วเขาก็เดินตามไปเขาก็ผลักประตูเข้าไป
อ่าแล้วไงต่อ อืม
แล้วเขาจะตีหนู หนูก็มึงอย่าเข้ามานะกูมีมีด
มีดอยู่ไหนหนูไม่อยู่ตรงรถพี่รถสีแดงอยู่ข้างนอกนะ แล้วไงต่อ
เขาเข้ามาผลักหนูครั้งหนึ่งหนูบอกมึงอย่าตีกูนะกูมีมีดนะมา
อืม อ่า
เขาก็บอกว่า ทำไมมึงแน่จริงมึงแทงกูดิแล้วเขาก็จะตีหนูอีกครั้งหนึ่งหนูก็เลย
อืม
คือหนูมีมีดอยู่แล้ว
อ่าเราก็ป้องกันตัว
หนูก็แทงเขาตีหนูเขาเคยตีหนูจนหัวแตกเย็บหกเข็มมาแล้ว
ใช่ไหม อืม อ๋อคือทะเลาะกันบ่อย
บ่อยมากไปสถานที่ข้างบ้านหนูก็ได้
คบกันมากี่ปีแล้ว
1 ปีค่ะ แล้วหนูโดนตีมาตลอด หนูขอให้เขาเลิกเขาก็ไม่เลิกพอหนูขอให้เขาเลิกเขาก็ตีหนู